ครับสวัสดีครับกลับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้ก็มาต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็พอดีมีคนเข้ามาถามผมว่านะครับ บอกว่าขอวิธีการลง Windows 7 นะครับ จาก USB ด้วยครับ ผมหาไม่เจอขอบคุณมากครับ ก็ทีเนี้ยวิธีการลง Windows 7 ใช่ไหมอ่ะจากลงจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันมีวิธีอยู่ นะครับ ก็คือว่า <coughs> ผมได้สอนไปทางในคลิปของ Windows 8 เรียบร้อยแล้ว คือคลิปนี้ นะครับ แต่ทีเนี้ยผมไม่ได้สอนวิธีการลงแต่ผมสอนวิธีการติดตั้ง Windows 8 ให้ USB สามารถที่จะ install ได้ทีเนี้ย มาดูพร้อมกันเลยละกันทั้ง Windows 8 และ Windows 7 นะครับ มันสามารถ ตั้งค่าใน BIOS ได้แบบนี้นะครับ เรามาดูกัน ถ้าเป็น PC เนี่ยเราจะเข้าใน BIOS โดย Acer พิมพ์คำว่า Del นะครับ ESC พิมพ์ Del เหมือนกันนะครับ กด Del กด Del ปุ่ม Del พวกนี้นะฮะ อันนี้ก็คือปุ่มที่ หลักๆของ BIOS ส่วนข้างหลังเนี่ยคืออะไรครับ F8 F2 F เนี่ย ก็คือ boot นะครับ ถ้า BIOS คือยังไงนะครับ BIOS เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับเนี่ยคือ BIOS เข้ามาที่เมนู boot นะครับ อันดับแรกมันจะเข้ามาที่ main ก่อนเราเลือกมาที่ boot นะครับ ตรงนี้ มันจะเนี่ยครับ ถ้าเรา boot สมมุติว่ามันบอกว่า boot จาก USB ROM นะครับ หมายถึงว่า boot จาก CD-ROM นะครับผม อ่ะมาดูกัน boot จาก CD-ROM นะครับ ก็คือว่า เวลาเราลง Windows เนี่ยครับ เราจะลง Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับ เราจะลง Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์หรือว่าลง Windows ผ่าน CD-ROM เนี่ย สมมติว่าลง Windows ผ่าน CD-ROM เราจะเอา CD-ROM ขึ้นไปอยู่อันดับต้นนะครับ ในนี้เขาบอกว่าอะไร ตรงนี้นะครับจะบอกว่าอะไร เขาบอกให้กดบวก change value นะครับ กดบวกเพื่อเปลี่ยนค่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดบวกขึ้นไปเห็นไหมครับ เลื่อนลงลบลบ แบบนี้นะครับ อ่ะ เลื่อนบวกลงเห็นไหมครับ มันก็จะลงได้นะครับ บวก เห็นไหมครับ ทีเนี้ย ไอตัวโปรแกรมของผมเนี่ย มันคือว่า ผมไม่ได้ อัดวิดีโอแบบถ่ายวิดีโอแบบว่าเหมือนที่เขาสอนกันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าไอตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันไม่ได้เข้าตอนที่มัน run เข้าไปใน VMware run นะครับ มันไม่สามารถที่จะ มองเห็น USB flash drive ได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่จะลงจริงๆเนี่ย เราทำการ ทำแบบที่ผมสอนเป็น Windows 7 ตัวนี้ไปแล้ววิดีโอตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ Windows 8 วิดีโอตัวนี้ไปนะครับ หลังจากrestart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดปุ่มที่ต้องการนะครับ สมมุติว่าเครื่องของผมเป็น Acer เนี่ยนะครับผมเป็น ASUS เครื่องโน้ตบุ๊กของผม ASUS นะครับ ตัวนี้นะผมก็จะกดถ้าจะเข้า BIOS นะครับ ผมก็จะกดถ้าจะเข้า BIOS แบบนี้ ผมกด F2 นะครับ จะเข้า boot นะครับ กด F ESC นะครับ ESC เนี่ยมันหมายไอตัว boot มาเมนู boot มันหมายถึงอะไรนะครับ เมนู boot มันจะเป็นลักษณะว่าเราไม่ต้องเข้ามาใน BIOS นะครับ มันคล้ายๆเหมือนว่าเป็นปุ่มลัดปุ่มหนึ่งที่ให้เราเลือก เวลาเรากด F ไอตัวปุ่ม ESC นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวเมนูบูตโดยหลักๆ โดยพวกนี้จะไม่ต้องมีนะครับ เนี่ยในที่นี้ของผมมันบูตจากไหนใช่ไหมครับตอนนี้คือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าของใครมี USB เนี่ยมันจะมี อีกแถวหนึ่งขึ้นเพิ่มขึ้นมาบอกว่าถ้าสมมติของคนของบางคนถ้าเป็น USB Kingston หรือเป็นพวกพวกของ HP อะไรบางอย่างนะครับมันก็จะมีชื่อของมันออกมาเราก็ทำการเลื่อน นะครับเลื่อนไอ้พวกเนี้ยสมมติว่าอันเนี้ยสมมติว่าผมนะครับของผมเป็น CD-ROM drive ผมจะบูตจาก CD-ROM drive นะครับผมก็เลื่อน CD-ROM drive ไปบนสุดเลย นะครับ นะครับก็อยู่แบบนี้หลังจากนั้นกดไปที่เมนู exit นะครับแล้วก็เลือกคำว่า save change นะครับเนี่ยกด enter ไปแล้วกด object นะครับมันก็จะรีสตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่งเข้าระบบบริการนะครับปกติ อ่ะโอเค ก็ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่จะไป ทดสอบเองหรือว่า <coughs> ทดลองลงนะครับก็ ดูตามที่ผมบอกนี้แล้วกันนะครับหลักๆก็จะดูถ้าอย่างที่น้องบอกว่าน้องคนนี้เขาบอกว่าทดสอบที่จะลงใช่ไหมครับ ก็น้องก็ดูเครื่องของรุ่นน้องว่า <coughs> เป็น PC หรือว่าโน้ตบุ๊กถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็เลือกดูตามรุ่นนี้เลยสมมติว่าของน้องเป็น Acer ก็กดถ้าไปออกจะเข้าแบบเมื่อกี้ก็คือกด F2 นะครับ ถ้าจะเข้าเมนูบูตก็ F2 <coughs> พี่แนะนำให้ถ้าจะเล่นแบบจริงๆแบบรวดเร็วทันใจก็กด F2 เข้ามาครับแล้วก็เลือกเป็น USB flash drive มันก็จะวิ่งเข้า USB flash drive แล้วก็ไปอ่านจาก flash drive ตอนบูต นะครับแล้วก็ติดตั้งปกตินะครับ ไม่มีอะไร โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็วิธีการลงก็ไม่ได้ยากอะไรก็เหมือนลง Windows ทั่วไปนะฮะ แค่เรารันจากปกติเราตั้งนะครับ ตั้งรันจากCD เราก็มาตั้งรันจาก USB แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ